เดียวกันเนี่ย นาฬิกามันก็ทำหน้าที่ของมัน สองอย่างก็คือประชุมแต่เช้าจนเย็นแล้วมันจะมีพิธี สำคัญตอนนี้ก็ประชุมเฉพาะ
การใช้ฐานข้อมูล Big Data ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษกับองค์การบริหารส่วนตำบล
เสื้อผมก็เลยไม่เห็นว่านาฬิกากี่โมง เลยจะเล่าไปเรื่อยๆก่อนนะฮะสามจะต้องไปเปลี่ยนชุดปกติขาวแล้วก็มี ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าที่มันตรงเทคโนโลยีดี นะครับแต่ในขณะแต่ไปตกนั้นไม่ใช่เป้าหมายของมัน มันที่เราไม่ต้องการอะไร หรือมันตกไปผมมานั่งนึกว่างานวิจัยของพวกเราที่เราทำ
นโยบายแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับของอำเภอเมืองของเรา
ความยั่งยืนไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสิ่งก็คือคำว่าเบ็ดเสร็จและแม่นยำมันต้องไปคู่กัน
ข้อมูลที่ชัดเจนเหล่านั้นแล้วก็จะมาร่วมกันที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนได้พชอนะครับ งานวิจัยซึ่งเราจะ ร่วมกันพัฒนาจากที่สองก็จะเชิญ หัวหน้าส่วนราชการและก็ท่านผู้บริหารครับ เชิญครับภาพที่สองครับเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการครับแล้วก็ทางผู้บริหารราชภัฏศรีสะเกษครับทางผู้
ครับคำว่า Big Data เนี่ยเป็นขั้นตอนหนึ่งของกระบวนการแค่นั้นเองนะครับว่าเมื่อเรา อาจจะทำงานในการแก้ไขปัญหาหรือการพัฒนาอะไรต่างๆก็ตามแต่เนี่ยถ้าหาก ขาดข้อมูลนะครับที่มีความถูกต้องสมบูรณ์ นะครับเราใช้คำว่าแม่นตรงเนี่ยนะครับ ก็การที่จะพัฒนาต่างๆไปได้ก็คงจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เรามีการศึกษาแล้วก็หาเป้าแล้วก็นำมาซึ่งข้อมูลต่างๆมาสังเคราะห์มาวิเคราะห์ต่างๆนะครับเสร็จเนี่ยให้มีความสมบูรณ์และพร้อมใช้งาน ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการรวบรวม ในขณะเดียวกันอีกส่วนที่2ก็คือการที่จะต้องนำข้อมูลเนี่ยก็คือเรียกว่าการคืนข้อมูลไปให้ยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่เนี่ย นะครับได้นำกลับไปใช้เนี่ยก็จะยิ่งเกิดประโยชน์นะครับอย่างเช่นกรณีวันนี้เนี่ยก็เป็นการ ทำงานในร่วมกันในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอเมืองเพื่อนำร่องนะครับในการทำงานร่วมกันรวมทั้งการที่จะ รับข้อมูลเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะไปบริหารจัดการในการแก้ไขปัญหาความยากจนในระดับพื้นที่ที่ตำบลแต่ละตำบลก็อาจจะมี อัตลักษณ์มีรูปแบบที่มีความเหมือนและความต่าง นะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะโมเดลที่แก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จแม่นตรงของ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับรวมทั้งหน่วย บริหารจัดการในเชิงพื้นที่และก็จังหวัดศรีสะเกษได้ขับเคลื่อนร่วมกันครับ
ครับผมท่านครับ